สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโค้ชท็อฟฟี่ครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา drill กันนะครับ วันนี้จะมีสามท่านะครับ จะเป็น low knee แล้วก็ high knee แล้วก็ท่าที่สามก็จะเป็น Accelerated high knee นะครับ โอเคครับไป ดูกันครับ โอเคครับ ท่าแรกก็จะเป็น low knee นะครับ การเป็นยกเข่าต่ำนะครับ ยกเข่าต่ำประมาณนี้ สี่สิบห้าองศา ออกแรงจากสะโพกส่งนะครับ จับ เราเดินหน้าครับทำ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นท่าที่สองจะเป็น high knee นะครับ การยกเข่าสูง ยกเข่าสูงประมาณ เก้าสิบ องศาครับ ออกแรงจากสะโพกสูง ขึ้น ประมาณนี้นะครับ โอเคครับต่อไปเอาแบบนี้ก่อนครับ ครับ สวย จับออกมา โอเค ต่อไปจะเป็นท่าที่สามนะครับ จะเป็น Accelerated high knee นะครับ การยกเข่าสูงเก้าสิบองศา และพร้อมกับการจับขึ้นนั้น นี่จะทำให้จังหวะก้าวของการวิ่ง ดีขึ้นนะครับ ระยะของก้าวดีขึ้น ครับผมก็จบไปแล้วครับสามท่า อันนี้จะทำประมาณ สัก สามสิบเมตรนะครับ แล้วก็ stretch stretch ไป บอกว่าจะทำท่าละสลับกัน ท่าละสามสามรอบนะครับ วน สามสามรอบกัน มีสามชุด โอเค แล้วก็ stretch ไปประมาณสามสิบเมตร โอเคครับ